แกงมะนุนเจ้าวันเนี้ย แกงมะหนุนแกงมะหนุน ดีคุณครูเปิ่นเอามะหนุนให้ คุณครูเปิ่นเอามะหนุนให้นะคะยายวันก็เลยจะมาแกงมะหนุนมาเลย พริกใส่ข่าปลาร้า มะเขือส้ม อันนี้บ้านยายเป็นห้องอันผักกุนกเนาะ แล้วตรงนี้เป็นห้องก็ห้องผักแคอีกแก เออตังพี่ ตังเจียงไฮ้ เป็นห้องผักแคอีบ่ะ เนาะถ้าอีสาน อีสานบ้านเฮาอีเป็นว่าเนาะ <laughs> ก็ห้องใบชะพูอีเนาะ อันนี้เป็นใบมะกรูด โอ้ยดีแล้วได้ผักละ เขียม ทุกคนเหย เขียมแต่เขียมว่าเขียมเลยหาท้องกันนะผักละเนี่ย เออ อีน้องอีน้องไปกาดปุ่นแม่บ่มีสักเจ้าปุ่นว่าเออ พอดีตาเปิ่นอันเก็บในข่ายนี่มาเนาะข่ายพญาเมงรายเปิ่นไปทำงานในข่าย เปิ่นเก็บมาฮื้อเนาะ เสียงมันหนุนกระเดียดหม้อทุกคนบัดแบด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 เดี๋ยวยายจะเอาน้ำพริกเข้าใส่เนาะ เสียงมันหนุนกระเดียดหม้อเดืออันเดียดหม้อจ้ะตะแตกตะแตกตะแตกนะ ยายจะเอาอันน้ำพริกเข้าใส่ เอาน้ำพริกเข้าใส่ น้ำครก เอาน้ำพริกเข้าใส่ หนุนมันได้ทีแล้วนะคะ รอแต่ว่าน้ำพริกลงเนาะ เป็นมะหนุนอันบ่แม่นมะหนุนเละนะคะ มะหนุนเหนียวหม้อ เอาน้ำข้นโคกใส่กัน แดดกระแดดฮ้อนก็ฮ้อนนี่เนี่ยทุกคน ตะวันก็ ตรงมาตาพอเด้อ รอให้น้ำพริกเดือดบัดแบดบัดแบดนี่ นี่มันจะไปเตรียมผักก่อน ใส่แล้ว ทั้งมะเขือส้ม ทั้งผักละ ใบมะกรูด ก็ ใส่รวมกันเนี่ย เนาะ หอม แซ่บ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  ล้ำ เหมาะขนาดเลยแดดก็ออกทุกคน ครัวไทยจะวันอย่างเงี้ยลุมไง จะวันบ่ได้อันเอาขึ้นเนี่ยตั้งบนบ้านมันเหม็น อืม ถึงจะมีตัวดูดกะ มันบ่ดูต่างเนาะมันมันบ่ดูต่างเนี่ยเหมือนครัวเขาจะอี ครัวจะอีเขาดูต่างเนี่ย มาเด้อแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อเหมาะ เรียบร้อย